พี่น้องผู้ใดถือเลขน้องโชคพี่น้องเอ้ยน้องโชคให้ทองงวดพี่น้อง เพิ่นให้เลข3หางพี่น้องน้องโชคเพิ่นให้00 20 60พี่น้อง ผลปรากฏว่าเลขออก1 กุมภาพันธ์พี่น้องรางวัลที่1 558700พี่น้อง โอ้ยแม่น้องดาก็เจ็บใจพี่น้องเอ้ยแม่น้องดาให้ไป70พี่น้อง มันมาออก700พี่น้อง มีผู้ใดโชคดีกับน้องโชคบ่น้อพี่น้องเอ้ยพวกนี้พี่น้อง แต่เลข00ก็จะมีผู้ใดซื้อเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจริงจ้ะน้อง ว่าเลข00มันเลขบ่งามพี่น้องถ้าออก70เนี่ยคนสิถือหลายอยู่พี่น้องเอ้ยนั่นจะออก700พี่น้อง บ่ว่าแล้วก็ซ้ำใจพี่น้องเอ้ย คักได้แน่ครับเสียใจบักคักพี่น้องเอ้ย ข้างล่างออก51พี่น้องโอ้ ข้างบนออก558700พันนะ เดี๋ยวแมงดาสิตามน้องโชค แล้วพี่น้องเด้อน้องโชคได้เลขตัวใดพี่น้อง น้องโชคให้เลข00 20 60พี่น้อง ได้ ถูกกับน้องโชคบ่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจำน้องโชคได้บ่จ้าน้องโชคที่แม่งได้อยู่ประเทศลาวพี่น้องน้องโชคเพิ่นบอกเลขพี่น้องที่บอกเลข00แล้วก็00แล้วก็020แล้วก็60พี่น้อง เลขวันที่1 กุมภาเลขออก00พี่น้องข้างบนออก700แม่งดาได้โทรคุยกับน้องโชคแล้วพี่น้องน้องโชคให้เลขมาแล้วพี่น้องหางเดียวโตเดียวแคนแคนพี่น้อง แต่ว่าก่อนจะไป เบิ่งเลขน้องโชคกับเบิ่งบรรยากาศก็เด้อพี่น้องว่าตอนนี้แมงดาก็มาออกมาหน้าพี่น้องนี่พากันมาแต่หาเลขพี่น้องแมงดาก็เลยแวะเบิ่งหน้าพี่น้อง มาแต่หาเลขกับแม่นนทิยาพี่น้องเพิ่งจะแยกย้ายกับแม่นน ก็เลยแมงดาก็ขี่รถ วันนี้มาพี่น้อง แยกย้ายกับแม่นนทิยาหาเลขให้ FC พี่น้องเอ้ย เลขกับบ่ถือตัว FC เนาะเสียใจแม่นางก็เสียใจพี่น้องเอ้ยอยากให้ FC ถือเลข ว่า70มันบ่มาพี่น้องมา700พี่น้องเอ้ย ก็เรื่องน้องโชคพี่น้องน้องโชคเพิ่นบอกเลขมาแล้วพี่น้องหางเดียวโตเดียวพี่น้องแม่เดียวว่าแม่อังดาสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าของน้องโชคเพิ่นให้โตใดพี่น้อง ก่อนจะไปเฮาก็ไปชมบรรยากาศตามต่างจังหวัดพี่น้องบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องณเวลาตอนนี้ประมาณ 4:30 พี่น้องนี่เด้อบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศในหมู่บ้านพี่น้องเป็นแบบนี้ เข้าใจพี่น้องช่วงนี้บ่มีผู้ใดถือพี่น้องว่าแต่อาจารย์ใดสำนักใดก็พากัน เงียบจีรีพี่น้องบ่ถือจักสำนักเลยพี่น้องเอ้ย เลขออกแบบนี้ใต้ถูกอาจารย์ใต้สุขสำนักพี่น้อง ว่าแต่เลขฝันว่าแต่เลขสูตรคำนวณพี่น้องใต้แอบแยบพี่น้องเอ้ยหงายท้องทวนเลย นี่บรรยากาศพี่น้อง ค่ำๆมาเย็นๆมา ปู่ย่าตายายเพิ่นก็พากันมาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย ลูกพาหลานมาแต่ไร่แต่นา นี่บรรยากาศบ้านเด้อพี่น้องบ้านของ แม่น้องดาก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ทางเข้าบ้านฮอดแล้วทางเข้าบ้านพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหนาว ที่ผลไม้ขึ้นหลายพี่น้องผลไม้นี่บ่ว่าแต่หมากยม หมากม่วงอีหยังพี่น้องเต็มเลย กำลังติดกำลังหมากพี่น้องเอ้ยพอดีแหละใส่สงกรานต์พี่น้อง พอดีพี่น้องมาแต่ กรุงเทพพี่น้องเนาะก็สิมี มาก็สิได้กินหมากม่วงกินหยังพี่น้องช่วงนี้มะม่วงหลายหลายพี่น้องกกใดกกนั่นพี่น้องเอ้ยดกคัก พี่แมงทาสิพาเบิ่งต้นมะยมต้นน่ะเด้อพี่น้อง ต้นมะยมต้นน่ะป้อต้นบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย นะต้นบักใหญ่ดกกระดกพี่น้องเอ้ยกินจังได๋ก็บ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวแม่งดาสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันดกส่ำใด นี่พี่น้องทั้งดกทั้งหล่นพี่น้องนี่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 ต้นนี่พี่น้อง แม่งดาจะให้เบิ่งพี่น้องนี่ น้องพุ่นนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องแม่งดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งกินจังได๋ก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อมังยม มะยมพี่น้อง ต้นมะม่วงพี่น้องนะ ดกคู่ต้นพี่น้องเอ้ยปีนี้ มะม่วงพี่น้องเบิ่งเด้อมะม่วง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยค่ำมาแลงมา พากันมาแต่ไสเด้นะ ป้าคือได้บางยมคักแท้น่ะนะ คือได้บางยมคักแท้ ไอ้เว้คือได้บางยมหลายแท้ บรรยากาศพี่น้อง ทางนั้นจะเป็นทางวัดเด้อพี่น้องเด้อตรงไปจะเป็นวัด ก่อนเข้าบ้าน เฮ็ดหยังกินยา เอาไอ้สุปบังมี่เพิ่นว่า ซุปมักมี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้อง ต้นมะม่วงพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งต้นมะม่วงพี่น้องพุ่นน่ะ ดอกสู่ต้นคักอะไรพี่น้อง นี่เป็นมะม่วงมะม่วง เขาเจ้าเรียกมะม่วงหยังพี่น้องมะม่วง แม่น้องได้มันคล้ายๆมะม่วงน้ำดอกไม้นะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่เปรี้ยวนะพี่น้อง ต้นมะม่วงก็ดกดกพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเฮาก็ ไปเบิ่งเลยว่าเลขน้องโชคเลขตัวใดพี่น้อง สรุปตัวเลขน้องโชคนะคะ งวดที่แล้วน้องโชคให้ 00 20 60 ผลปรากฏว่า 1 กุมภาเลขออก 700 ข้างบนพี่น้อง ของน้องโชคนี่ เข้าตรงๆเลยพี่น้องเด้อเข้าตรงๆเลยของน้องโชค 00 พี่น้อง มานี้น้องโชคงวดนี้น้องโชคให้มาแล้วพี่น้องอันนี้คืองวดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ที่น้องโชคเพิ่นให้เลข คลิปแรกของน้องโชคพี่น้อง เพิ่นบอกปุ๊บตอนเย็นมามันออกเลขลาวเลยพี่น้องแม่น้องดาจำได้ วันนี้แม่น้องโชค ได้บอกต่องวดอีกแล้วพี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าน้องโชคเพิ่นให้ตัวใดเลยค่ะ น้องโชคเพิ่นให้ไปแล้วพี่น้องเลข ตัวเดียวหางเดียวขอรอพี่น้อง สรุปเลขน้องโชคเด้อค่ะเด้อ น้องโชคเพิ่นบอก เลขพี่น้องเพราะเลขจะออก16 กุมภาเลขจะออก75พี่น้อง แม่น้องดาก็เลยกลับมาให้พร้อมเลยพี่น้อง5775พี่น้อง เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง นี่คือเลขน้องโชคเด้อค่ะเด้อ1 กุมภาเพิ่นก็ให้โชคมาแล้ว นี่16 กุมภาอาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ซื้อแต่บนแต่ล่างซื้อพี่น้อง เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ พี่น้องสวัสดีพี่น้องเมื่อนี้แม่น้องดากำลังเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้อง กำลังเดินทางกลับประเทศไทยพี่น้องบรรยากาศนั่งรถสองแถวกับประมาณนี้พี่น้องนี่ คือบรรยากาศนั่งรถสองแถวเด้อพี่น้องเด้อ ยายกับเมื่อนำเด้อพี่น้องยายสองยายเมื่อส่งเด้อพี่น้องเด้อ นั่งรถมันก็จะโยกโยกกันเด้อพี่น้องเพราะว่า ทางนี้เป็นป่าดงลิงพี่น้องบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เด้อ <laughs> อันดา อันดา บรรยากาศนั่งรถสองแถวพี่น้องแมวได้เนาะ แมวได้ที่นั่งข้างหลังแบบนี้ เดินทางกลับประเทศไทยนะคะนี่จะมีของพี่น้องก็จะมีของแบบนั้นนี่ เนี่ย เวลาของพี่น้องก็จะใส่รถไปนี่พี่น้องนั่งรถสองแถว จากบ้านแม่น้องดาไปหาด่านพี่น้องคนละ120 บาทนะพี่น้องเด้อต่อคน ไป120กลับ120เด้อพี่น้องเด้อตกเป็นเงินไทย บรรยากาศ